สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ต้องบอกว่าเราจะพาทุกท่านมาเปิดแชทข้อความสุดท้ายจากผู้กำกับเบิ้มกับผู้สื่อข่าวสิ่งที่เจอหนักหลังปลิดชีพคดีสารวัตรแบงค์จากความคืบหน้าล่าสุดในพิธีพระราชทานเพลิงศพผกก.เบิ้มณวัดใหญ่ท่าเสาจังหวัดอุตรดิตถ์โดยบิ๊กต่อหรือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เดินทางไปร่วมงานศพผกก.เบิ้มด้วยตัวเองนอกจากนี้ยังมีข้าราชการระดับสูงในจังหวัดเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น สามสิบเก้า และนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น ห้าสิบห้า เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากโดยของชำร่วยงานฌาปนกิจของผู้กำกับเบิ้มนั้นเป็นพระเครื่องด้านหน้าสลักเป็นพระนอนจากวัดโพกรุงเทพมหานครด้านหลังสลักพระพุทธบาทมงคล หนึ่งร้อยแปด ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ นอกจากนี้ยังมีหนังสือที่ระลึกผู้กำกับเบิ้มเนื้อหาจะมีประวัติข้อความไว้อาลัยจากผู้บังคับบัญชาแล้วยังมีรูปภาพผกก.เบิ้มหลายอิริยาบถด้านในมีคำอาลัยจากพ่อแม่และบทสวดมนต์และล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเปิดแชทข้อความสุดท้ายจากผู้กำกับเบิ้มกับผู้สื่อข่าวสิ่งที่เจอหนักหลังปลิดชีพคดีสารวัตรแบงค์โดยผกก.เบิ้มนั้นได้คุยกับคุณกิติพงษ์ณโรปการ อดีตผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐประจำกองปราบปรามโดยเขานั้นได้ส่งข้อความไปให้กำลังใจหลังเกิดเหตุซึ่งผกก.เบิ้มได้ตอบกลับมาสั้นๆว่าหนักเลยครับพี่หลังผ่านไปสามวันจากการตอบข้อความวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผกก.เบิ้มจึงตัดสินใจจบชีวิตตนเองขอขอบคุณแหล่งข่าวทีนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ